Hi students, welcome back to Basic English class. Today you are with Teacher Ying again, and we'll be talking about be like. Let's get started, everyone. What is it like? It's nice. What do you think? สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้ be like ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คำว่า like ถ้าใช้เป็นคำกริยาจะมีความหมายว่า ชอบ ลองดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ I like Spider-Man. I like Spider-Man. ฉันชอบ Spider-Man. I like swimming. I like swimming. ฉันชอบการว่ายน้ำ แต่คำว่า like ที่ตามหลัง verb to be จะทำหน้าที่เป็นคำอะไร และมีความหมายว่าอะไร ไปดูกันเลยค่ะ คำว่า like ที่ตามหลัง verb to be ทำหน้าที่เป็นคำบุพบทค่ะ และมีความหมายว่า เป็นอย่างไร เช่น What's Julie like? Julie เป็นคนอย่างไร หรือ What's the car like? รถคันนี้เป็นอย่างไร ทีนี้เราจะไปพูดถึงการใช้ be like ในรูปแบบต่างๆ ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเราใช้รูปประโยค be like เพื่อขอหรือให้คำอธิบายทั่วๆไปเกี่ยวกับคน แต่บางครั้งเราก็สามารถใช้บอกลักษณะนิสัยของคนคนนั้นได้เช่นกันค่ะ ลองมาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ What's your English teacher like? คุณครูภาษาอังกฤษของเธอเป็นคนอย่างไรหรอ She's very kind. เธอก็เป็นคนใจดีนะ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ be like เพื่อถามถึงลักษณะของสถานที่ สิ่งของ สภาพแวดล้อม หรือว่าสภาพอากาศก็ได้เหมือนกันค่ะ ลองมาดูตัวอย่างการใช้กันค่ะ What is it like to live in Thailand? การใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยเป็นอย่างไรหรอคะ It's a nice place and people are friendly. มันก็เป็นที่ที่ดีนะ และผู้คนก็เป็นกันเองด้วย ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างที่2กันค่ะ What's the weather like today? วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้าง It's raining. วันนี้ฝนตกค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ I listened to Bieber's new song last night. เมื่อคืนฉันฟังเพลงใหม่ของ Bieber มาแหละ What is it like? แล้วเป็นยังไงหรอ It's such a beautiful song. มันเป็นเพลงที่ไพเราะมากๆเลยแหละ สรุปนะคะคำว่า like ที่ตามหลัง verb to be ทำหน้าที่เป็นคำบุพบท และมีความหมายว่า สิ่งนั้นเป็นอย่างไร และนอกจากเราจะใช้ be like เพื่อขอหรือให้คำอธิบายทั่วๆไปเกี่ยวกับลักษณะนิสัยของบุคคลแล้ว เรายังสามารถใช้คำนี้เพื่อบอกลักษณะทั่วๆไปของสิ่งของสถานที่ สภาพแวดล้อมหรือสภาพอากาศก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เราจะไปดูการถามด้วย be like กันนะคะ มาดูการถามด้วย be like กันค่ะ เราจะเริ่มประโยคด้วยคำว่า what ตามด้วย verb to be subject และปิดท้ายด้วยคำว่า like เช่น What's she like? เธอเป็นคนอย่างไรหรอ การตอบคำถามในลักษณะนี้ ถ้าถามถึงคนส่วนใหญ่แล้วเราก็จะตอบด้วยลักษณะนิสัยของคนคนนั้นค่ะ เช่น She's lovely and reliable. เธอเป็นคนน่ารักและน่าเชื่อถือค่ะ เห็นไหมคะ การใช้ be like ไม่ยากอย่างที่คิด ก่อนจะจากกันไป ลองมาเช็คความเข้าใจจากแบบฝึกหัดต่อไปนี้กันค่ะ Check your understanding. Direction. Match the questions with the answers. จงจับคู่ประโยคคำถามและประโยคคำตอบต่อไปนี้ค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ งั้นมาเช็คคำตอบกัน เริ่มจากข้อ 1 เลยค่ะ What was the weather like on your vacation? สภาพอากาศตอนที่เธอไปเที่ยวเป็นอย่างไรหรอ คำตอบของข้อนี้คือ A. Awful. It rained all the time. มันแย่มากเลย ฝนตกตลอดเวลา มาดูที่ข้อ 2 กันค่ะ What's this song like? เพลงนี้เป็นอย่างไรหรอ คำตอบคือ D. It's great. You should listen to it. มันดีนะ เธอควรฟัง ข้อ 3 ค่ะ What was the movie like last night? หนังเรื่องเมื่อคืนเป็นอย่างไรหรอ คำตอบของข้อนี้คือ B. Well, I thought it was a little boring. ฉันคิดว่ามันน่าเบื่อนิดหน่อยนะ ข้อสุดท้ายค่ะ What's your new teacher like? คุณครูคนใหม่ของเธอเป็นคนอย่างไรหรอ ข้อนี้ตอบ C. She's nice and she's really funny. เธอเป็นคนน่ารักและก็ตลกด้วย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนการใช้ be like กันนะคะ That's all for me today. Thank you so much for watching. Have an amazing day, everyone. Bye.